ครับมาชมกันต่อคู่ที่ 2 ในการถ่ายทอดสดนะครับ แบดแบร์ซีรีส์ ประจำเดือนพฤษภาคมนะฮะ นี่ยังอยู่ในรอบแบ่งกลุ่ม ทีนี้มาดูมือ P ที่จับกับมือ P ลบกันบ้าง ก็ทางซ้ายมือนี่ จะเห็นนะครับเป็นคุณธนพัฒน์หรือว่าอาปื๊ด จับกับพิทยาหรือว่า คุณพีท ส่วนสีขาวทางขวามือก็ทีมผีจับยัดนะครับ คุณบอลกับจับคู่กับคุณอิสระนะครับหรือว่าน้องเมฆ มือพีที่จับคู่กับพีลบนี่ก็จะเบาเบากว่าคู่เมื่อสักครู่นี้หน่อยหนึ่งนะครับเพราะเมื่อกี้นะมือสี่ก็จะหนักหน่อย นี่ครับ สีน้ำเงินนะฮะขออภัยสีน้ำเงินนี่
ถ้านักกีฬาอยู่นอกสนามนะครับ ให้มาที่โต๊ะกรรมการด้วยนะครับ
ผีจับยัดนะครับบอลกับอิสระ
ขอเชิญทีมลุงลุง คุณแต๊กกับคุณปันนะครับ
กรรมการก็ให้เลือกแดนเลือกเสิร์ฟกันก่อน
แล้วก็ทีมทีมเด็กคุณดอนกับคุณแซง
2 เกมกติกาอย่างที่บอกครับรอบแบ่งกลุ่มนี่ตีแค่ 2เกมนะครับ
ถ้าเกิดนอกสนามให้มาที่โต๊ะกรรมการด้วยนะครับ
ถ้าชนะ 2 เกมก็เอาไป 3 แต้ม
ทีมลุงลุงคุณแต๊กคุณปัน
ถ้า
แล้วก็ทีมทีมเด็กคุณดอนคุณแซง
แพ้เกมหนึ่งชนะเกมหนึ่งก็แบ่งกันทีมละแต้มนี่โอ้โห
ถ้าอยู่นอกสนามให้มาที่โต๊ะกรรมการด้วยครับ
ต้องดูเก๋าขนาดนี้นี่ ต้องไม่ธรรมดาแน่ อาปื๊ดต้องมีอะไรอะครับรุ่นนี้ยังมาลุยกับน้องๆเนี่ยต้องถือว่าไม่ธรรมดาเดี๋ยวดูครับ เก๋าไม่เก๋า นี่ บอลนะครับบอลใส่แว่นตีด้วย ติดตามกันได้ครับเดือนหน้าก็มีการแข่งขันนะครับ แบดแบร์ในเดือนหน้าก็มีการแข่งขัน ช่วงต้นเดือนมิถุนายนสมัครกันมาได้เลยครับ เข้าไปดูได้นะครับทางแฟนเพจของแบดแบร์ไทยแลนด์
ฮอตครับขอเชิญฮอตที่
แล้วก็รวม
โต๊ะกรรมการด้วยครับ
แบดแบร์ไทยแลนด์ลีก แล้วก็รวมไปถึงแบดแบร์แบดมินตันกรุ๊ปลอง search ดูครับใน Facebook นี่ แล้วก็สมัครกัน ล่วงหน้าเลยครับ ใน ประเภท P P ลบนี่ต้องบอกว่ามีตีกันถึง64คู่นะครับ16 สายที่1ที่2
ขอรีแมต ที่ 195 ประเภทมือ P ลบ P รอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 1 นะคะ
เข้ารอบต่อไปครับสายบน 3-4 ลงสายล่างครับเงินรางวัลไม่เท่ากัน
แมตช์ที่ สนามที่ 8 คุณทศวรรษ
ในประเภท P กับ P ลบนี่ต้องบอกว่า
คุณมนนิตาจากไลออนคิง
ทีมแชมป์ของสายบนนี่จะได้เงินรางวัลถึง
พบกับคุณสุภกร
30,000 เลยนะครับโอ้โห
คุณปิยธิดาจากแอดเวนเจอร์
ค่าสมัครคู่ละพันแต่ถ้าได้แชมป์เนี่ยกดไป 30,000 เลยคุ้มสุดๆรองแชมป์ได้ 15,000ครับอันดับ 3ร่วมได้ 5,000
แมตช์ที่ 195 สนามที่ 8 คุณทศวรรษ
ก็คือได้ทีมละ 5,000 นะครับ
คุณมน นิตาจากไลออนคิง
ส่วนสายล่าง
พบกับคุณสุภกร
ก็จะน้อยหน่อยเพราะเป็นผู้แพ้มาจากรอบแรกก็จะ
คุณปิยธิดาจากแอดเวนเจอร์
ได้แชมป์สายล่างที่ได้ 5,000 บาท
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 8 ค่ะ
รองแชมป์ 2,500บาทแล้วก็อันดับ3ร่วมได้
กรรมการ คุณดล
1,500 บาท เอาครับอบอุ่นร่างกายเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเตรียมลุยแล้วครับ
ขอรีแมตช์ที่ 197 สนามที่ 11
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับของเดือนหน้านะครับ
คุณเกศร คุณสุภกิจจากนิวเวย์แบดมินตันและกอล์ฟจิพบกับคุณปานฤทัย คุณสุริยันจากไลออนคิง แมตช์ที่ 197 สนามที่ 11คุณเกศรคุณสุภกิจจากนิวเวย์แบดมินตันและกอล์ฟจิ
หลายท่านอาจจะงงว่าเราแข่งกันอยู่ที่ไหนก็ ตอนนี้ตีกันอยู่ที่สนามมณีพงศ์นะครับสปิริตบายมณีพงศ์
พบกับคุณปานฤทัย คุณสุริยันจากไลออนคิง ลงทำการแข่งขันในสนามที่
สนามใหญ่กว้างขวาง
11 กรรมการคุณเพชร
ไฟด้านบนนะครับ นี่ครับ เอาครับ มือ P เรามาดูมือ P จับกับ P ลบกันบ้าง เอาครับผู้ตัดสิน บอกให้อัปเปิดเป็นคนรับก่อนเริ่มนะครับโอ้โห แบ็คแฮนด์กระแทกลูกนี้เต็มเน็ตเลย
แมตช์ที่ 204 สนามที่ 9 คุณพินโย คุณไพศาลจากสำออยทีมและเฟรนโซน ขอเชิญคุณพินโย
ก็อย่างว่าครับ
คุณไพศาลจากสำออยทีมและเฟรนโซนที่โต๊ะดำเนินการด้วยนะคะ
นักกีฬาอาจจะมีตื่นเต้นหรือว่าเครื่องยังไม่ร้อน5แต้มแรกนี่ก็อาจจะเสียกันง่ายนิดนึงก่อนเนี่ยครับยังเสียกันง่าย
ขอเชิญคุณมนูทิพย์คุณธัญพงศ์จากสมัครเล่นที่โต๊ะดำเนินการค่ะ
เดี๋ยวให้สักผ่านไปสักครึ่งเกมให้เหงื่อซึมก่อน 2-1เนี่ยครับเครื่องยังไม่ร้อนรับลูกนี้ก็ออกไปเอง
นักกีฬามือซีนะคะ นักกีฬามือซีให้ตรวจสอบผลคะแนนของตัวเองในรอบแบ่งกลุ่ม เมื่อถึงเวลา
3-1
15:35 นาที
เอา
จะไม่มีการแก้ไขผลคะแนนในรอบแบ่งกลุ่ม
แม่ต้องบอกพลาดง่ายแท้
การออกสายในรอบน็อกเอาท์
2-3 ครับอัปปืดเสิร์ฟโอ้โหดูเสิร์ฟมือเสิร์ฟหน้าโฟด้วย
และให้เตรียมตัวลงทำการแข่งขันด้วยนะคะ
เสิร์ฟหน้าโฟนี่ต้องบอกว่ามีแต่รุ่นเก่านะครับที่ยังเล่นอยู่ วางดีครับ พุ่งไปเอาไม่ทัน อ้าว ไม่ดีครับโดนตบใส่ตัวเอากลับไปไม่ได้
แมตช์ที่ 205 สนามที่ 12
แม่พลาดเองครับเสิร์ฟติดเน็ตเองครับบอล
คุณตริน คุณชานนท์จากแบดแบร์พบกับคุณโสรส คุณนพรัตน์จากคนที่คุณก็ไม่รู้ว่าใคร
4-5
แมตช์ที่ 205 สนามที่
โอ้โหพลาดง่ายอีกแล้ว
12 คุณตริน คุณชานนท์จากแบดแบร์พบกับคุณโสรสคุณนพรัตน์จากคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
ทันแล้วนะครับน่ะ 5 เท่า
ลงทำการแข่งขันในสนามที่
ดูรับครับเนี่ยแหละครับมือเก๋าๆก็จะอย่างเงี้ยครับเหนียว
12 กรรมการคุณเกียรติ
ฝั่งนู้นเป่าปากเลยครับโห คุณน้ารับแบบนี้เลยเหรอ
แมตช์ที่ 207 สนามที่ 9
เสิร์ฟติดเน็ตซะงั้น
คุณนฤดี คุณยศกฤษจาก SPF พบกับคุณณัฐประพันธ์
6-5 ครับ
คุณศิวานัทจากภูษา แมตช์ที่ 207 สนามที่
โอ้โหมาให้
9 คุณนฤดี คุณยศกฤษจาก
หนาอยู่หลังก็เหนื่อยดีครับ
SPF พบกับคุณณัฐประพันธ์
โอ้ยขึ้นออกไปเอง
คุณศิวานัทจากภูษา ลงทำการแข่งขันในสนามที่
ยังมี unforced error อยู่เยอะครับ
9 กรรมการคุณเห
โอ้โห 7-5 นี่วางนิ่มๆ สวยงามเอาลูกไม้โหไม่ใช่ลูกเข้าครับไม้เข้า ตีใหม่ดีครับแต้มนี้ โอ้โห ก็ เกิดขึ้นได้นะฮะตีอยู่ไม้อีกขอดหนึ่งกระเด็นมาเข้าขอดเรา เอาใหม่ครับเอาใหม่ 7-5 ออก 8-5 ครับ โอ้โหเสิร์ฟติดเน็ตแม่ ปื๊ดกับพีทไล่มานะครับ6-8 ดี พุ่งมาแล้วไม่รับ เจ็ดอ้าวนี่8 เท่าแล้วครับเนี่ยโอ้โหเร็วจนขานแต้มไม่ทันเลย ก็ยังพลาดง่ายอยู่ดี9-8 ตบลูกนี้ติด9 เท่า ก็อย่างที่บอกนะครับ คู่ P ลบกับ P นี่จะอ่อนกว่ามือ C การเล่นก็เลยถ้าเทียบกับคู่คู่นี้แล้วเนี่ยอาจจะมีตีเสียกันง่ายสักนิดนึง นี่ครับพยายามเอาลงอีกทีไหม แม่จะรับวางด้วยหน้าโฟก็ เบาเกิน 10 19หลอก2จังหวะ ออกครับเอาปืด10เท่ากัน ดูครับ ตบใส่ไปทางนี้นะครับเล่นผู้อาวุโสซะแล้ว โอ้โหสวยครับ ดูครับ อยู่ไม่อยู่ แต้มนี้รับวางดีมาก ดูโอ้โหต้องอยู่ไหมอ่ะ พุ่งหายไปคนแล้วครับตีไปตีมาหายไปคน 11-10 พักครึ่งเกมโอ้ยสูสีครับ กลายเป็นคู่ทั้งฝั่ง PKI Thailand นะครับอปืดกับพีท
ต่อไป จะเป็นการแข่งขันในประเภท
นำอยู่นะครับ
UMS สากลรอบรองชนะเลิศ
เคี้ยวเคี้ยวเนี่ยครับกินกันไม่ลงแล้วดูวางครับหลอกหลงเลย
ต่อไป จะเป็นการแข่งขันในประเภท UMS สากลรอบรองชนะเลิศนักกีฬาเตรียมตัวด้วยค่ะ
โอ้โห มาถือว่าแข็งแรงมากครับอปืดก็แข็งแรงมาก ดูครับแล้วไม่ดื่มน้ำด้วยนี่ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ นี่ฮะ ไม่ดื่มน้ำด้วยฮะคู่ขาดื่มครับ แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ 11-10
แมตช์ที่ 209 สนามที่ขอโทษค่ะ
อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับนำอยู่แค่แต้มเดียวนี่ต้องมาคุมน้องหน่อย โอ้โหจะเปลี่ยนทางครับ ความคิดดีครับแต่ว่ามันติดเน็ตไปนิดนึง 12-10 ออกไหม น่าจะออกนะครับ 13-10 เอาครับ เสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดี ได้ใส่แล้วครับ โอ้โหรับไปแค่ครึ่งคอร์ดก็โดนซ้ำดิครับ 11-13 นี่ครับไม้แรกก็ปืดรับไปแค่ครึ่งคอร์ดมือหน้าทุบหายเลย อ้าวตัดกลับมานี่เป็นแต้มของทั้งฝั่งนี้แล้วครับ 14-11
แมตช์ที่ 208 สนามที่ 6
โอ้โหเสิร์ฟโด่งเหลือเกินโอ้โหหมูหก <laughs> ยิ้มเลยครับ
คุณณัฐสาคร
หมูหกเลยกินไม่ได้อง
คุณชนธิดาจากแอดเวนเจอร์
ดูครับ เอาคราวนี้หลอกเสิร์ฟหลังอีกโอ้โหแกเคี่ยวจริง
เกิร์ลเฟรนด์ พบกับคุณจิตมนตรี
อ้าวตบออกไปเอง
คุณมนตราจากคุกกี้
โอ้โห
แมตช์ที่ 208 สนามที่
อย่างว่าครับอย่างที่บอก
6 คุณณัฐสาคร คุณชนธิดาจากแอดเวนเจอร์เกิร์ลเฟรนด์
ยังมีข้อผิดพลาดอยู่เยอะอยู่
พบกับคุณจิตมนตรี คุณมนตราจากคุกกี้ ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 6 กรรมการ
13 15
คุณแขก
โอ้โหดูหน้าไม้ ไปดูหน้าไม้กันไม่ได้นะครับเขี้ยวนะครับเนี่ย16 13
แมตช์ที่ 209 สนามที่ 2 ประเภทมือ NS สายบนรอบ
โอ้ยไม่ดีครับโอ้โหเอายังอยู่
รองชนะเลิศ คุณอดิลักษณ์
คู่ขาไม่พร้อมเลยฮะ
คุณเมธวีจากหลบระเบิดและเอ็นหย่อน พบกับคุณภัทรพร
เอาปื๊ดเอากลับไปได้แต่คู่ขาไม่พร้อมครับโดนเขาแปะไปนี่ไม่ทันเลย
คุณพฤกษ์จากท่าเรือลูก แมตช์ที่
14 16
209 สนามที่ 2 คุณอดิลักษณ์ คุณเมธวีจากหลบระเบิดและเอ็นหย่อน
ไม่ไหวซะแล้ว
พบกับคุณภัทรพร
ยังเหนียวครับ
คุณพฤกษ์จากท่าเทียมลูก
มาดูครับจะเล่นข้อมือ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 2
15ครับไล่มาแล้ว
กรรมการผู้ตัดสิน
ขออภัยครับ 14
คุณพีมะ
เอาเป็น15นะฮะ15 16โอ้โหรับ2จังหวะด้วย ยอดเยี่ยม ไล่ไปอีกแต้มหนึ่ง17 15
แมตช์ที่ 210 สนามที่ 15 คุณณัฐพล คุณจุฑาทิพย์จาก
ยังอยู่
SP ปิ่นเกล้าและพิกเลต พบกับคุณชนาภา คุณสุรไกรจากกล้วยหอมแบดมินตัน
18 15เอาครับ
แมตช์ที่
ถ้า
210 สนามที่ 15 คุณณัฐพลคุณจุฑาทิพย์จาก SP ปิ่นเกล้าและพิกเลต
อาเปิดได้คุมหน้าเป็นมือวางให้ วางแล้วให้ พิทยาหรือว่าพีทนี่เป็นตัวไล่ตบในโอเคนะครับ
พบกับคุณชนาภา คุณสุรไกรจากกล้วยหอมแบดมินตัน
เอาตัดกลับมาเหมือนกัน 16 18
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 15 กรรมการ คุณทะเล
ขอเชิญตากล้องฮอตที่เวทีนะคะ
เดี๋ยวดูว่าจะไล่ทันหรือเปล่า
ตากล้องฮอตครับ
โอ้รับวางดีมากครับดูแล้วดูกระเดินขึ้นหน้า แก้ไขสวย
หมดเวลาการตรวจสอบผลคะแนนของนักกีฬาประเภทมือ
โอ้โหไม่ไหวฮะ
C แล้วนะคะ
เบี่ยงตัวรับเข้าซอกโฟนะครับเบี่ยงตัวรับ
ขอให้นักกีฬาประเภทมือ C ตรวจสอบสายการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ค่ะ
ดึงไม่ขึ้น เอาครับ 17-18 ครับ
และเตรียมตัวลงทำการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์
อีกแต้มเดียวฮะตามแต้มเดียว
8 ทีม ต่อจากนี้เลยนะคะ
สูสีสูสี
ขอให้นักกีฬามือ C
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ตรวจสอบสายการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์
โอ้ไปตบคอสใส่เจอเขารับวางตรงลึกนี่เรียบร้อยครับเปิดวิ่งหน้าตั้งไง
และเตรียมตัวลงทำการแข่งขันในรอบน็อกเอาท์ 8 ทีมค่ะ
18เท่ากัน ซานแม่เสิร์ฟไปติดเน็ตซะงั้นดูโอกาสอยู่ในมือครับ น่าเสียดายครับน่าเสียดายทางด้านเมฆ อิสระนะฮะ 19-18 ครับอีก2แต้ม โอ้โหเอาปืนเล่นยาก เนี่ยครับต้องขอโทษเพื่อนเลยฮะเล่นยากไปหน่อยขึ้นตรงๆก็ได้ไม่ขึ้นนะ19เท่ากัน โอ้ยเหมือนจะเสิร์ฟสั้นครับก็เลยลังเล เลยทำให้พิทยาครับหรือว่าน้องพีทนี่ลังเลฮะ เอาสิครับ 20-19 game point ทางฝั่งผีจับยัด ยัดลงไหม เบรกได้ไหมครับอาปื๊ดไม่ไหวซะแล้วอย่างนี้ไม่ได้ ก็เกมแรกเป็นของ บอลกับเมฆนะฮะทางฝั่งทีมผีจับยัดนะครับ 21-19 ได้ไปก่อนแต่ก็ใกล้เคียงครับเป็นรูปเกมที่คู่คี่และก็สูสีนักกีฬาพัก2นาที
ขอเชิญ ทีมรีแลกซ์คุณสุภกัน คุณสมัน คุณสมัต และทีมกระจอกบอกเอ๋งคุณสรวิทย์ คุณพวุฒิที่บริเวณโต๊ะกรรมการด้วยครับ ทีมรีแลกซ์คุณสุภกัน คุณสมัต
เอาครับมาดู
และทีมกระจอกบอกเอ๋งคุณสรวิทย์
ต่อนะครับในเกมที่ 2
คุณพวุฒิ
<laughs> เอาปื๊ดออกตัวแรงไปนิดนึง
ที่โต๊ะกรรมการด้วยครับ
รับไม่ดีครับงัดไม่ขึ้น โอ้เจอตบเข้าขาขวาเลยนะฮะ หนักใช้ได้ครับลูกตบของทางด้านพิทยานะครับหรือว่าน้องพีท ดึงลูกนี้ แรงไปหน่อยฮะ1คะแนนเท่ากัน ไม่ดีแล้วครับนั่นแหละครับ เซฟคืนไปไม่ถึงหลังครับก็โดนตบใส่สิครับ2-1ปื๊ดเสิร์ฟดูนะฮะเสิร์ฟมือหน้าเนี่ย โอ้โหแล้วดูแก จะวาง กดมาหน้าแบ็คแฮนด์ครับ2คะแนนเท่ากัน อ้าว โดนจับเสิร์ฟฟาวล์นะครับ3-2นะครับ ยกมือสูงไปหน่อย service judge นี่จับเสิร์ฟฟาวล์นะครับอยู่ข้างหน้าเมื่อสักครู่เนี่ย นี่ครับเล็งเลยฮะทางขวามือ ของจอออก โอ้โหดีครับผู้ตัดสินบอกว่าดีก็3เท่าสิครับ มาย่อไปเกี่ยวแล้วครับแต่ว่าเบาไปนิดนึง กะวางมาเลยฮะปื๊ด 4-3 ครับทางฝั่งบอลกับเมฆนำอยู่4เท่าครับเสิร์ฟเสีย ไม่ไหวครับโอ้โหอย่าเล่นกับผู้สูงวัยแบบนี้ฮะ ถอยแล้วมันไม่มาข้างหน้าแล้วครับ 5-4 ดูครับโอ้โหแต่ถ้าไม่พ้นมือนี่มือไวมากนะครับ ปื๊ดเกี่ยวกลับมาได้ครับ5เท่ากัน ไม่ไหวนั่นแหละครับเลือกจิ้มเลยครับแบบนี้ คืนลูกเสิร์ฟดีมากครับแล้วก็รอจิ้มเลย6-5โอ้โห ทะลุครับ บอลรับคืนไม่ดีครับ6เท่ากัน นี่ครับตบหนักใช้ได้ครับสำหรับทางด้านพิทยาหรือว่าพีทนะครับ 7-6 หลอกเสิร์ฟหลังอีกต่างหากหลังก็พัก โอ้โห วางแล้วชาร์จครับแต่ว่า <laughs> ชาร์จไปเต็มเน็ตเลยครับถึงลูกช้าไปหน่อย 8-6 ตบแม่นครับตบแม่นเปิดรับไม่อยู่ โอ้โหแล้วมันไม่ถึงหลังด้วยครับดูจังหวะเทคตบ7-8ก็ใกล้เคียงกันนะครับทั้งเกมแรกและเกม2เลย โอ้ยรับพ้นมือหน้ามาแล้วครับแต่มือ2ยังดักได้ครับ8 เท่าแล้วครับ มาตบลูกนี้โอ้โห ใส่ไปเต็มเน็ตเลยครับน่าเสียดายมาก แซงสิครับจากตาม2แต้ม9-8ฮะทางฝั่งบอลกับเมฆ10-8เหมือนกับว่า คู่หนุ่มกว่านี้จะรู้นะครับว่าจะต้องจี้ไปทางไหน
คุณนรสิงห์คุณอภิวัฒน์จาก MCF เตรียมซื้อคูปองได้เลยนะคะ คุณนรสิงห์คุณอภิวัฒน์จาก
18
MCF เตรียมซื้อคูปองได้เลยนะคะ
โอ้ยเอาตัวรอดไปได้สวยครับสวย ขึ้นแล้วครับ มาแล้วก็พลาดเอง แม่จังหวะจะตัดเอาลูกลงติดไปครึ่งเน็ตนะครับ ดูครับ ถือว่าพลาดเองนะครับจังหวะนี้9-10ครับอัปปื๊ดกับพีซไล่มา แล้วก็เสิร์ฟสั้น 11-9 ครับครึ่งเกม2เป็นฝั่ง ทีมผีจับยัดนะครับบอลกับ อิสระหรือว่าคุณเมฆนำอยู่ นี่มีโค้ชมาช่วยติวด้วยฮะโค้ชสุภาพสตรี ส่วนคู่นี้ก็แก้กันเองฮะ
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือ 4 รอบน็อกเอาท์8ทีมนะคะ ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือ 4 รอบน็อกเอาท์8ทีมค่ะ แมตช์ที่ 212 สนามที่ 7
ดูต่อครับ 11-9 ดีไหมครับ
211 ให้รอลงทำการแข่งขันในทีวีคอร์ตนะคะ
ดีนะครับ 10-11
211 ให้เตรียมตัวลงทำการแข่งขันในช่องทีวีคอร์ตสนาม 1 ค่ะ แมตช์ที่ 212 สนามที่ 7 คุณกฤษณันท์คุณอภิรักษ์จาก Double F
โอ้โห ไม่ข้ามครับสุดเอื้อมจริงๆครับ
พบกับคุณสกุลลบ
12-10 ครับแม่มาให้อปื๊ด ต้องขยับตัวเยอะอย่างเงี้ย
คุณพักควัฒน์จากเสือสิงห์ชนีแรดและโค้ชไอซ์ แมตช์ที่
ดูครับข้อมือนี่ไม่เป็นรองใครนะครับน่ะ
212 สนามที่ 7 คุณ
เอ้า
กฤษณันคุณอภิรักษ์จากดับเบิลเอ็ม
โอ้โหมันลงบนเน็ตเลยดูเป่าปากเลย
พบกับคุณสกุลลบ
คู่นี้ทำอะไรไม่ได้ฮะยิ้มแห้งๆอย่างเดียว
คุณภัควัฒน์จากเสือสิงห์ชนีและโค้ชไอซ์
11-12 เนี่ยครับ
ลงทำการแข่งขันในสนามที่
จืดครับเจอแบบนี้เข้าไป
7 กรรมการคุณธีรศักดิ์
โอ้โหแล้วเสิร์ฟแกแผ่วๆจริง13-11ฮะจะเอื้อมไปตวัดแบ็คแฮนด์ ดูครับ มาลูกนี้น่าจะปล่อยมือหลังนะครับมือหลังมาแล้ว
แมตช์ที่ 213 สนามที่ 14 คุณชัชวาลคุณนราวิทย์จากกอนจิและนนท์การ์เด้น
เลี้ยวพลาด เล่นยากครับ
พบกับคุณกฤษณัทคุณมัคคชัยจาก
12-13เอาสิครับไม่ยอมไม่ทิ้งเหมือนกัน
ไรซิ่งสตาร์ แมตช์ที่ 213 สนามที่ 14 คุณชัชวาลคุณนราวิทย์จากกอนจิและนนท์การ์เด้น
อ้าวตีใหม่ครับ
พบกับคุณกฤษณัท
นี่ฮะเมื่อกี้มีไม้เข้าคราวนี้ลูกเข้า
คุณมัคค ชัยจากไรซิ่งสตาร์
เล่นใหม่เล่นใหม่
ลงทำการแข่งขันในสนามที่ 14 กรรมการคุณเตชิน
12-13นะครับ โอ้ยดักพลาด หลวมไปหน่อยครับ วางแล้วพยายามจะดักเขางัดเลยหัว 14-12 ไม่ไหวสิครับครึ่งคอร์ด
แมตช์ที่ 214 สนามที่ 13
13-14ปื๊ดกับพีซไล่มานะครับ 13-14โอ้โหได้กด
คุณคุ้มพงษ์คุณธนพัฒน์จากกรีนฮิล
แกจะตบไม่หนักแต่ก็จิ้มแม่น
พบกับคุณสาตนัน
ดูครับเลี้ยวเลย
คุณอธิภูจากแอลกอฮอลิซึม แมตช์ที่
ไม่ไหวซะแล้ว
214 สนามที่ 13 คุณคุ้มพงษ์คุณธนพัฒน์จากกรีนฮิล
15-13
พบกับคุณสาตนัน
ต้องบอกว่า แข็งแรงมากนะครับเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมาก
คุณอธิภูจากแอลกอฮอลิซึม ลงทำการแข่งขันในสนามที่
ที่สนามสปิริตบายมณีพงษ์เนี่ย
13 กรรมการ คุณอู๊ด
โดนจิ้มลงไป 14-15 โอ้โหนี่ก็แต้มกับบี้กันมาตลอดครับผัดกันคนละแต้ม โอ้โหแล้วดู กระแทกทางตรงยังอยู่ครับมันเหนียวดีจริง ไม่เหลือ ใส่ไม้แรกในครึ่งคอร์ดก่อนนะครับแล้วก็มาซ้ำหน้าเน็ตอีกทีหนึ่ง นั่นแหละครับเทคด้วยยังไงก็ไม่เหลือ 16-14
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันในประเภทมือ P ลบ P รอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 2 นะคะ
โอ้โหไม่ดีครับ
ต่อไป จะเป็นการแข่งขันในประเภทมือ P ลบ P รอบแบ่งกลุ่มรอบที่ 2 ค่ะ
ไม่เหนียวครับไม่เหนียวเท่าไหร่โดนตบลูกนี้ขยับตัวช้านะครับก็เลยคืนไม่ได้ 17-14 นำ3แต้มนะครับ อ้าวยืนผิดหรือเปล่าโอเคครับไม่มีอะไร โอ้วางดีมาก นั่นแหละครับปื๊ดวางดีนะครับทำให้ฝั่งนี้ขึ้นไม่ถึงหลัง โดนทุบกลับมาเลย 15-17 ครับห่างแค่2คะแนน โอ้เสิร์ฟไม่ดีโอ้โห เสิร์ฟไม่ดีครับจะยิงเข้าเขาดักอยู่ 18-15 ครับ โอ้นี่ก็เสิร์ฟไม่ดีเหมือนกัน แม่ โด่งไปก็โดนจิ้มกลับมาเหมือนกันนะครับ 16-18 ครับ ไม่ไหวครับไม่ไหวโอ้โหเล่นแบบนี้ครับผู้สูงอายุ 19-16 อีก2แต้มโอ้โหนี่ถ้า2แต้มนี้ได้นี่3คะแนนเลยนะครับทางฝั่ง ทีมผีจับยัดนี่
ขอ คุณสรวิทย์คุณพวุฒิจากกระจอกบอกเจ๋งเตรียมอุปกรณ์ในการแข่งขันนะคะ
ยังครับยังไม่ได้ครับ
และมาที่โต๊ะดำเนินการตอนนี้ด้วยค่ะ
17-19
ขอเชิญคุณสุภกัน
สั้นเยอะมาก
คุณสพัฒน์จากรีแลก
เอาล่ะครับ 20-17 ครับ 3 แมตช์พอยต์
คุณสรวิทย์คุณพวุฒิจากกระจอกบอกเจ๋งเตรียมอุปกรณ์ในการแข่งขันและมาเตรียมตัวที่โต๊ะดำเนินการค่ะ
เอายังรับได้ครับโอ้โห
แมตช์ที่ 215 สนามที่ 5 คุณศิวพงศ์คุณสาตราจากวังลูกเจี๊ยบพบกับคุณนิคมคุณชัยฤทธิ์จากมังกรแอลวี
อยู่ไม่อยู่ อุ้ย รับคืนกลับไปไม่ดีเองครับ
แมตช์ที่ 215 สนามที่ 5 คุณศิวพงศ์คุณสาตราจากวังลูกเจี๊ยบ
แต่ก็ สบายๆนะครับยังมีรอยยิ้มเซฟไปได้1เหลืออีก 2
พบกับคุณนิคม คุณชัยฤทธิ์จากมังกรแอลวี
18-20
ลงทำการแข่งขันในสนามที่
อยู่จนได้ 21-18 ก็เก็บได้2เกมรวดนะครับทางคู่ทีมผีจับ
5 กรรมการคุณเกต
ขอเชิญ
ยัดนะครับระหว่างบอลกับอิสระ
แมตช์ที่ 216 สนามที่ 10
ชนะคู่อปื๊ดกับพีทไป 21-19 แล้วก็ 21-18
แมตช์ที่ 216 สนามที่
เก็บ 3แต้ม
10 คุณพุทธิเมธคุณธีรัตน์จากปลาทูแม่กอง
ก็เดี๋ยวเรา พักสักครู่ฮะแล้วเดี๋ยวมาชม
พบกับคุณธน